คืนนี้เราไปกันที่สถานเริงรมร้างแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนเปล่าเปลี่ยวซึ่งหลายคนได้ร่ำลือเรื่องราวที่น่าขนหัวลุกต่างๆเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้เพราะประวัติอันน่ากลัวของผู้คนที่เสียชีวิตอย่างทารุณในบริเวณพื้นที่นี้
เป็นซ่องอ่ะเป็นซ่องแล้วก็มีผู้หญิงหากินมีอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่มาประมาณยี่สิบปีแล้วอะเปิดได้สักประมาณปีกว่าก็เกิดเรื่องที่แบบเอาเด็กมันมันเป็นเด็กอ่ะมันไม่ยอมมันไม่ยอมเขาก็เลยแบบ บังคับมันอ่ะบังคับมันแล้วเขาก็ฆ่า เขาก็จับกดน้ำเนี่ยสระว่ายน้ำตรงนี้ไง แล้วเมื่อก่อนน้ำท่วมก็มีเอาศพมาทิ้งเอาอะไรมาทิ้งแถวเนี้ย ก็มาเจอตำรวจตำรวจอะไรก็มาเยอะแยะหมด เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ห้อยแล้วก็มีเลือดคราบเลือดข้างล่างห้องน้ำข้างล่างอ่ะ อ่าห้องน้ำข้างล่างอ่ะจะมีพวกคราบเลือดคราบอะไรเต็มไปหมดเลย อ่าหลังจากนั้นไปเขาก็แบบน้ำมันท่วมก็ลบไปแต่ข้างบนอ่ะเมื่อสองสามเดือนที่แล้วอ่ะก็มีคนพากันมาข่มขืนอ่ะฆ่า ฆ่าตายอ่ะเนี่ยข้างบนเนี้ย
เขาก็ว่าดุนะนะเขาว่าผีมีเขาว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เอาผีเอาเอาศพเอาอะไรมาทิ้งเขาไว้เต็ม ไม่เอาจ้ะกลัว <laughs> เขาว่าเย็นมากหมาข้างบ้านมันหอนด้วย มองยังไม่อยากมองมัน <laughs> กลัว
ก็มาก็รู้สึกอะได้ยินเสียงอะไรประมาณเนี้ยก็เคยมาเก็บมะขามเทศในบ้านเขาอะ ก็เจอผู้หญิงอะ ก็ได้ยินเสียงก็กลัว <laughs> มันก็กุกกักอะเสียงดังอะไรเงี้ย โดยที่ว่าไม่มีอะไรอะ
เพียงแค่ฟังคำร่ำลือก็ยังน่าขนลุกขนาดนี้ไม่รู้ว่าสิ่งที่รออยู่ภายในบ้านหลังนี้ยามค่ำคืนจะสยองขวัญขนาดไหน ซึ่งคุณแท็กและคุณเจนจะต้องเข้าไปทำการสำรวจสถานเริงรมร้างแห่งนี้กันก่อนว่าที่นี่มีอะไรรอผู้กล้าที่จะเข้าไปปฏิบัติภารกิจอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็ได้มาถึง ข้างหน้าตัวบ้านแล้วนะพี่เจนฮะหลังจากที่เข้ามาแล้วเป็นไงบ้างครับ
สัมผัสแล้ว มีความรู้สึกขนลุกอะแท็ก ขนลุกไปทั้งตัวเลยอะตอนเนี้ย
ทำไมพี่เจนถึงขนลุกฮะ
มัน มันขนลุกบอกไม่ถูกอะ ไม่รู้สิ
เพียงแค่ยืนมองอยู่นอกบ้าน ก็ยังทำให้คุณเจนรู้สึกขนลุกขนาดนี้ไม่รู้ว่าข้างในนั้นจะมีอะไรที่มองไม่เห็นอยู่บ้าง
เป็นไงบ้างครับพี่เจน
แท็กมัน คือเข้ามาแล้วอะสิ่งที่เจนสัมผัสได้อะ มันบอกตรงๆนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เจนอุทิศส่วนบุญให้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เชื่อไหมว่าเห็นอะไร
เห็นอะไร
โอ้ยพูดแล้วขนลุกอะ
เห็นอะไรฮะ
ซึ่งจู่ๆคุณเจนก็มีอาการขนลุกขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล และบริเวณนี้เองที่ทำให้คุณเจนรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก และผู้กล้าในสัปดาห์ที่แล้วก็คือคุณกักเล้าโลมและคุณแอร์ครับ
กักเราลงเป็นไงบ้างลูก
ยังไม่เห็นครับแต่แว่วๆเหมือนแบบ มีเสียงผู้หญิงแบบฮิตอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เหมือนมีเสียงผู้หญิงแบบร้องแบบฮิตอะอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
เหมือนกรี๊ดเหรอ
คือมันมันก็ไม่เชิงกรี๊ดอะพี่แต่มันแบบวิดวิดอะแบบ เหมือนแบบผู้หญิงเสียงผู้หญิงแบบว่า สาวสาวหน่อยคนเดียวเลยนะคนเดียวเลย แล้วก็แบบ ฮิตอย่างเงี้ยข้างหูขวา
ซึ่งคุณกักก็ได้ปฏิบัติภารกิจอย่างท้าทายด้วยการมองลอดใต้หว่างขาและได้พบกับพลังงานลี้ลับบางอย่างในสถานเริงรมร้างแห่งนี้ ซึ่งผู้กล้าที่จะเข้ามาล่าท้าผีในสถานเริงรมร้างแห่งนี้ก็คือคุณเอเชิญยิ้มและคุณนุช The Winner FHM สองพันสิบสาม ครับ
โอ้ยอยากล่าท้าผีมานานมากเพราะว่าเป็นคนที่กลัวผีนะคะแต่ว่าอยากจะ รับรู้ สัมผัสทุกอย่างที่แบบ ในรายการนี้ต้องทำให้หนูได้สัมผัสอะไรเงี้ยหนูก็เลยอยากลองก็อยากจะบอกว่าหนูมา <laughs> ทักทายพี่ไม่ใช่จะบอกว่าหนูก็มาแบบว่าอยากสัมผัสจริงๆนั่นแหละก็ออกมาให้เห็นหน่อยนะคะ
อือฮึ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าสถานที่เป็นยังไงแต่พอมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าตอนนี้ความรู้สึกผมเลยนะฮะ รู้สึกตาพร่ามัวมากเลย ไม่ได้กลัวนะฮะไฟเนี่ยจ้ามากเลย แสบตาไปหมดแล้ว ในใจลึกก็กลัวอยู่นะฮะคือผมไม่ได้มาลบหลู่นะแต่ว่าคือมาพิสูจน์เฉยๆนะฮะให้พวกเพื่อนๆน้องพี่น้องๆที่อยากเห็นสิ่งลี้ลับ อาจจะเห็นก็ได้แต่ผมไม่ขอเห็นนะคือให้เห็นข้างหลังเหลืองแล้วแต่เห็นเห็นไปเลยแต่ผมไม่ต้องเห็นนั่นแหละผมจะทำให้ดีที่สุดครับนะฮะถ้าผมยกเลิกกลางคันหรือผมไม่สู้กลางคันเนี่ยคนที่รอดูอยู่ก็จะผิดหวังเพราะบางมีบางสิ่งบางอย่างหลายๆคนที่อยากจะดูให้ถึงจุดสุดนะฮะผมจะพยายามทำนะครับ
ภารกิจล่าท้าผีสถานเริงรมย์ร้าง ภารกิจที่หนึ่งอัญเชิญดวงวิญญาณภารกิจที่สองสัมผัสดวงวิญญาณภารกิจที่สามเสี่ยงทายดวงวิญญาณ ในภารกิจแรกทั้งคุณเอ๋และคุณนุชจะต้องทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณครับ
ทางขวามือของพี่เอ๋เนี่ยจะมีศาลพระภูมิครับเดี๋ยวเราไปตรงศาลพระภูมิหน่อยครับผมเข้าไปฮะ
ไหนไม่ต้อง
ทำไมมันรกขนาดนี้ แล้วนะพี่มองไม่ค่อยเห็นเฮ้ยโอ้เจอแล้วครับนะฮะ ครับผมนะฮะตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
เป็นโอสารจริงๆด้วยอันนี้ไม่ใช่สารเมกนี่สารจริง
โอเคครับผมเดี๋ยวจุดธูปคนละดอกครับ
มันมีมด
เดี๋ยวให้ทั้งสองคนนะครับผมเดี๋ยวพูดตามผมนะครับถ้าผีมีอยู่จริง
ถ้าผีมีอยู่จริง
ขอให้เราได้เห็น
ขอให้เราได้เห็น
ได้พบ
ได้พบ
ได้สัมผัส
ได้สัมผัส
เราอยากเจอพวกคุณจริง
ๆเราอยาก
เราอยากเจอพวกคุณจริง
ก็ขอให้ทั้งคู่ได้พบเจอกับสิ่งที่มองไม่เห็นที่อยู่ในสถานเริงรมร้างแห่งนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งคุณเอ๋และคุณนุชก็กำลังเดินไปยังบริเวณสระว่ายน้ำเพื่อสัมผัสดวงวิญญาณกันครับ
ๆนี่แหละฮะคือสถานที่ที่เราจะปฏิบัติ ภารกิจกันนะครับ
อ่าเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรหลบเข้าไปข้าง
ๆรูปร่างยังไงครับ
ๆไม่รู้แต่ว่าตอนเดินไปเห็นเหมือนมีอะไรหลบเข้าไปตรงริมริมสระข้างๆสระค่ะ
คิดตอนที่ดีว่ามันเป็นใบไม้หรือเปล่า
จู่ๆคุณนุชก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างเดินหลบเข้าไปบริเวณข้างสระน้ำทั้งๆที่จุดนั้นไม่มีใครสามารถเข้าไปอยู่ได้เลย แล้วสิ่งที่คุณนุชสัมผัสได้นั้นคืออะไรติดตามชมได้ช่วงหน้าครับ
ดึงโซ่ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ หนูบอกว่าหนูรู้สึกมีอะไรอยู่ข้างบนเหรอคะและกำลังดึงโซ่หนูอยู่เหรอคะ
ค่ะ
ประสบการณ์ขนหัวลุกของปูแบล็คเฮดห้ามพลาด
หาอยู่อย่างนี้แต่ตัวเงี้ยพาดลงมา เราหน้ามาชิด แล้วก็พูดว่าพวกมึงมาทำอะไรที่นี่
บางอย่างที่บริเวณสระน้ำแห่งนี้แล้วล่ะครับ
เดี๋ยวพี่อยากให้นุชเนี่ย นั่งตรงที่พี่เอ๋ยืนนะคะ
ไม่ต้องกลัว
ผมอยากให้พี่เอ๋นะฮะไปนั่ง ตรงข้ามนุชครับผมอีกฟากหนึ่งฮะ
โอ้โห ฝั่งนู้นไม่มีใครเลยนะ
สัญญาต้องเป็นสัญญาสัญญาว่าทำต้อง
ผมจะทำให้คนที่ดูรายการนี้อยู่ได้เห็นได้ถึงสุดๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
ต้องยอมรับในความเด็ดเดี่ยวของคุณเอนะครับที่จะให้ผู้ชมทุกท่านสัมผัสได้ถึงพลังงานอย่างชัดเจนคุณเอจึงแสดงความกล้าด้วยการบุกเดี่ยวเดินเข้าไปสำรวจบริเวณจุดที่ปฏิบัติภารกิจครับ
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามน้องนุชนะคะมี เหมือนผู้หญิงมายืนอยู่
และคุณเอก็กำลังเดินไปยังบริเวณที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคุณนุชครับ
เขาต้องทำสมาธิให้ให้นิ่งนิดนึงค่ะ
อ่าและตอนนี้นะครับผมอยากให้ทั้งสองคนนะฮะลองตั้งสมาธิดีๆนะครับ
ครับ
ว่าเราจะสามารถสัมผัสพวกเขาได้หรือเปล่านะฮะ ลองดูฮะ
จู่ๆคุณเอ๋ก็รู้สึกมีปฏิกิริยาเหมือนกับเห็นอะไรได้จากทางด้านหลังครับ
หันซ้ายหันขวามีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ ไม่รู้มันเมื่อกี้เหมือนมีคน มันความรู้สึกเราอะ เหมือนมีคนยืนยืนมันมีคนมือเหยียบเหมือนเหยียบกิ่งไม้เหยียบอะไรเงี้ย
ได้ยินเหมือนกันค่ะ
เหมือนเดินเดินอยู่ข้างหลังผมก็เลยแบบหันไปมอง
พี่เอ๋พูดตามผมนะ
ครับผม
ใครที่อยู่ข้างหลัง
ใครที่อยู่ข้างหลัง
ถ้าแน่จริงก็ปรากฏมา ถ้าแน่จริงก็ปรากฏออกมา
<laughs> ถ้าแน่จริง ก็ปรากฏออกมา อืม แล้วตรงผมไม่มีใครเลย
และถ้าคุณเอ๋สามารถสัมผัสอะไรได้บริเวณข้างหลังที่ไม่มีใครอยู่ได้แล้วก็เชื่อได้ว่าไม่น่าจะใช่คนแล้วล่ะครับ
พี่เอครับเดี๋ยวจุดเทียนเลยครับ
และตอนนี้ทั้งคู่ก็จะมาร่วมกันปฏิบัติภารกิจด้วยการสัมผัสวิญญาณโดยการเข้าไปในสถานเริงรมร้างแห่งนี้ครับ
พี่เอครับเห็นกระจกข้างหน้าไหมครับ
เห็นครับเห็น
อ่าพี่เอผมอยากให้พี่เอแต่งตัวเลยครับ
เป็นชุดนอนเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เอาละ
ใส่แต่งหน้าแต่งตาครับผม
นี่ลิปสติกร้านไหนเนี่ยสีเขียวน่ะ
อ่ามาทาหน้าทาตาตาหน่อย
ดูท่าทางคุณเอและคุณนุชจะสนุกสนานกับการแต่งตัวแต่งหน้าจนลืมไปเลยนะครับว่าต้องปฏิบัติภารกิจสัมผัสวิญญาณ
เห็นมีห้อง
นั่นแหละครับห้องตรงไปเลยฮะ เดี๋ยวผมจะให้ทั้งสองคนนะครับเล่นบทฉุดเข้าไปในห้องนี้ครับพี่เอ๋ลองคิดว่าพี่เอ๋เป็นคนที่เคยทำงานอยู่ที่นี่ครับนุชคิดว่านุชเป็นคนดูแลที่นี่ครับเป็นมาม่าสั่งพร้อมนะห้าสี่สามสอง action ฮะเริ่มเลยครับ
มานี่
ไม่หนูต้องลากพี่ไง
อะไรนะ
หนูต้องลากพี่เขาไป
จะบ้าแล้วคุณเป็นมาม่าซังผมเป็นคนดูแลที่นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ นุชเป็นมาม่าสั่งพี่เป็นเด็กที่นี่
เอาเหรอ
พี่เป็นเด็ก
อ๋อคือพี่
แม่คุณเอ๋ตัวเองแต่งตัวเป็นผู้หญิงขนาดนี้ก็ต้องเล่นเป็นเด็กผู้หญิงสิครับเราก็อยากให้คุณเอ๋เล่นบทบาทเป็นผู้หญิงบ้างคุณเอ๋ก็ดันมาเข้าใจผิดซะนี่เล่นเอาคุณแท็กและคุณเจนขำไม่หยุดเลยนะครับ
มานี่ฉันจะตีแก
อย่านะ
ไม่รู้จักทำงานฉันจะล่ามโซ่
อย่านะ
เอามา
อย่านะ
ทำไมไม่ทำงาน
โธ่รู้อยู่ทำยังไงทำไม่เป็นน่ะ
ไปล่ามโซ่นุชล่ามโซ่
ไม่นะ ห้ามเด็ดขาดมาอย่านะ
ไม่ยอมทำตามคำสั่งฉัน
ถ้าลูกมีแพ้มีหม้อนะเฮ้ยมีพ่อมีแม่นะ
ตอนนี้รู้สึกบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ครับผม
จนบางครั้งผมก็ต้องให้หยุดแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้อย่าเพิ่งไปก้าวร้าวเขามาก
อยากจะบอกนะครับห้องห้องนี้นะฮะผม ด้วยความสัตย์จริงนะครับเป็นห้องที่พักนะครับ นุชจับโซ่ค่ะ
จับเลย
พี่เอครับขออนุญาตออกมาหน่อยครับ นุชคะ
ค่ะ
นุชพูดตามพี่นะคะ
ค่ะ
ใครที่เคยเสียชีวิตในห้องแห่งนี้
ใครที่เคยเสียชีวิตในห้องแห่งนี้
ขอให้
ขอให้
มาที่ห้องนี้
มาที่ห้องนี้
ให้หนูรู้
ให้หนูรู้
ความเจ็บปวด
ความเจ็บปวด
ความทรมาน
ความทรมาน
ว่าคุณตายยังไง
ว่าคุณตายยังไง
และตัวคุณนุชเองจะสัมผัสอะไรในห้องที่เธออยู่เพียงลำพังได้หรือไม่
นุชเป็นไงบ้างคะ นุชเป็นไงบ้างคะลองพูดออกมาลูก
เออ
พูดออกมา
เออรู้สึก <laughs> พี่ฟังเสียงหนูดิ
รู้สึกว่ามันมีอะไรบ้าง
เออรู้สึกว่า อืมก็ก็ จะอธิบายไม่ถูกค่ะ
ตอนนี้หนูรู้สึกอะไรบ้าง
อ่ะ
รู้สึกยังไง
เหมือน มีอะไรอยู่ข้างบนดึงโซ่ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ หนูบอกว่าหนูรู้สึกมีอะไรอยู่ข้างบนเหรอคะ และกำลังดึงโซ่หนูอยู่เหรอคะ
ค่ะ
คุณแท็กถึงกับอึ้งเมื่อรู้ว่าคุณนุชสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่ข้างบน และกำลังดึงโซ่ที่เธอจับอยู่ และข้างบนนั้นจะมีอะไรอยู่หรือไม่ ติดตามชมช่วงหน้าครับ
เฮ้ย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 